กลับมาบทเรียนต่อมานะครับผม ผมจะทำการ Control C เพื่อเป็นการยกเลิกคำสั่งก่อน อะไรเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ Control C เพื่อยกเลิกคำสั่งนะครับ พอยกเลิกเสร็จแล้วเราจะทำการเพิ่มเงื่อนไขหนึ่งเข้าไป ระหว่างนี้เราจะเปิดตัวเบราว์เซอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ เราจะไปที่ Firebase นะครับ ใช้ตัว Firebase ของ Google นะครับ เป็นระบบ Authentication ของมันแล้วกันนะครับ ก็เข้าไปที่ firebase dot google dot com นะฮะเนี่ยนะซูมเข้าไปเนี่ยอะไรประมาณนี้นะ firebase dot google dot com แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยแล้ว go to console นะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ โปรเจกต์ใหม่ของเราขึ้นมานะครับ ขออนุญาตเข้ามาแล้วนะเอาอะไรมาใช้ดีนะครับ ผมก็จะหาตัว ซี อาร์ ซี game แล้วกันนะครับเป็นของเก่าที่เคย deploy ไว้นะครับ เคย deploy ตัวเกมนี้ไว้แล้วนะครับ ผมจะลองใช้รหัสเดิมนะครับ ไปที่รูปเฟือง เฟืองเสร็จ Project Setting นะ แล้วก็เราจะมาดูว่าไอ้เจ้าค่า เอ พี ไอ key อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่เรา test ขึ้นมาแล้วเนี่ย พวกค่า Project ไอ ดี เนี่ย พวกนี้นะครับ แล้วก็ เอ พี ไอ key เดี๋ยวเราจะมาหากันตรงนี้นะครับ สองคือตัว build ครับผม เราจะใช้ตัว authentication นะครับ ตัว authentication นะครับ get start ตัวนี้เลยนะครับ ก็เข้ามาก็ลองตั้งค่าอะไรบางอย่างไปนะครับ ผมก็จะใช้ใน email password นะครับ กดเปิด save นะครับเนี่ยเรียบร้อย เปิดใช้ email and password เป็นหลักเลยตอนนี้นะครับผม เมื่อเปิดใช้แล้วจำตัวไว้นะครับ มันจะมีตรงนี้หนึ่งตัวเนี่ยตรงเบราว์เซอร์ นี่คือรหัสตัว ไอ ดี นะครับ หรือกดที่รูปเฟือง project setting แล้วก็นี่ ไอ ดี นะครับ เอ พี ไอ key อยู่นี่นะครับ copy ได้นะ โปรเจกต์นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ไม่ได้ทำต่อแล้วนะครับ ก็ก็อยากจะ copy ก็ copy อยากจะ cap ก็ cap นะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรนะ cap หรือ hack ไปก็เท่านั้น ไม่เกิดประโยชน์อะไร กลับมาที่โค้ดของเราครับผม เราจะทำการรันคำสั่งหนึ่งขึ้นมาครับผมคำสั่งที่เราจะรันต่อใน Terminal นะครับ คือ npm install นะครับ firebase นะครับ assign angular นะครับ angular slash firebase อ่า fire นะครับ ลบลบ save นะครับ ต้องติดกันแล้วเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะนี่นะได้เฉย โอเค ก็คือติดตั้งตัว component ของตัว Firebase นะครับ อยู่เป็น library ของ Angular เนื่องจากตัวโปรเจกต์เราถูก deploy ขึ้นผ่านตัว Angular เป็นหลักเลยนะครับ ตรงนี้ อ้าว เวรกรรม error โอเค ต้องวรรคลบลบ save มั้งต้องแบบนี้นะ ขออภัย ผมน่าจะผิดเองเมื่อกี้นะครับ ผมไปติดกันนะครับ โอเค รันได้แล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม มันก็จะ get ค่าต่างๆมา เมื่อกี้เราไปพิมพ์ fire แล้วลบลบ save ติดกันนะตรงนี้ต้องวรรคแล้วลบลบ save นะครับ ลบลบแล้ว save อ่ะเรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วเราจะรู้ว่ามันมี node นะครับ เราจะมาที่โฟลเดอร์ environment ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ environment dot ts ครับ นี่คือการ setting ค่า environment ts เป็นหลักเลยนะครับตัวนี้ไฟล์นี้มีอะไรบ้าง มันจะมี constant environment นะครับ เป็นไฟล์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะเพิ่มนะครับ production false เนาะ เราจะเปลี่ยนใหม่ตรงนี้นะครับ ตรง production false นะครับ เราจะใส่ค่าอ่า comma Firebase นะครับ ตัวแปร Firebase นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ คลิกขวา format document โอเค ใน Firebase มีอะไรบ้างเราจะมาประกาศข้างในนะครับ ก็ใส่ตัว A P I key นะครับ A P I key เนี่ยตั้งตัวแปรขึ้นมาแล้วก็เป็น string เนาะ เราไปเอา A P I key จากตัวนี้นะครับ A P I key นี่อยู่นี่ copy นะครับ เอามาใส่เลยนะครับผม ไม่ต้องเขียนตามนะทำของใครของมันนะนะครับ มาของผมก็เท่านั้นนะ ผมก็ลบทิ้งนะครับ ขออภัย A P I key นั่นเป็นอย่างนี้ ลืมไป Authent domain Authent domain นะครับ ก็ตัวนี้ให้ไปหา มันจะจำง่ายๆครับ ก็คือ your project ไอ ดี project ไอ ดี อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ย project ไอ ดี อยู่นี่ copy นะครับ copy แล้วก็มาวางตรงนี้ต่อปึ๊บ dot นะครับ dot firebase app dot com นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะประมาณนี้แหละ หมดแล้วนะครับ ก็อยากจะใส่ config อื่นๆ ก็เอาง่ายๆครับ กดตรงนี้ฮะ ถ้าอยากจะ config อื่นๆ มันจะมี config ที่เป็นเว็บ นี่ ไม่รู้ชื่ออะไรนะ ผมก็เลือกตัวนี้ก่อน my web app ผมอาจจะตั้งชื่อเมื่อกี้ว่า my app ผมก็ไม่รู้นะ register app นะครับ จริงๆอ่ะเรา copy จากในตัวเว็บไซต์ของ Firebase ก็ได้นะ มันจะมีให้เนี่ย กดตัวนี้ครับ use script นี่มันจะมีมาให้เลย copy ได้หมดเลยเนี่ยนะครับนะเผื่ออยากจะเอาไปใช้หมดนะ ก็ใช้วิธีนี้ครับ replace นะครับ หรือจะใช้แค่นั้นก็ได้อะผมเอาหมดนี่เลยนะครับ เอามาหมดนี่เลยนะครับ ตัวนี้เอามาหมดนี่นะฮะพอวางปุ๊บทำไมมันเกิดอะไรขึ้น error อะไรขึ้นขออนุญาตเคลียร์คอมเมนต์ทำไมมันมันมี error อะไรบางอย่างตรงนี้ remove line ไม่รู้มันคืออะไรนะช่างมันเถอะ save เดี๋ยวตอนเปิดตอนแรกมันมันก็มันก็มันก็มีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวนะ ตอนแรกมันมีแล้ววะทำไมมันดูเนาะตอนแรกก็มีอยู่แล้วอ่ะงั้นก็ไม่เป็นไร ก็เอาเหมือนเดิมแหละปุ๊บอ่า remove line ข้างล่างผมก็ขออนุญาตเคลียร์นะครับ เอาแค่นี้พอ นี่คือไฟล์ environment dot ts นะครับ ตัวนี้ environment ts นะครับ เสร็จแล้วเราจะไปที่ login component login form component ts ครับ ตัวนี้นะครับ login form component ที่เราเคยทำไว้นะครับทำไว้ตรงนี้ ผมจะเพิ่ม import เข้ามาหนึ่งตัวข้างบน import fab นะครับ มี form builder มีเรียบร้อยแล้วต่อมาเราจะใช้คำว่า angular fire นะครับ angular fire authent นะครับ angular fire authent นะครับ มาจากตัว form นะครับ เราจะประกาศที่ Angular เจอไหมเนี่ย ติดตั้งแล้วมันทำไมไม่เจออ่ะ Angular Fire นะครับ Angular Fire นะครับ slash compat slash เอ่อ slash ดิ authent มันจะมี authent guard กับ authent ธรรมดาเอา authent ธรรมดาก่อนนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะฮะ เป็นชื่อ Angular Fire Authent ผมว่าผมสะกดถูกนะ อ๋อ ยังไม่ถูกใช้นะครับ import เข้าไปละ quick fix สิ ก็ถูกนะ remove ไม่ได้สิ change spelling Angular อ๋อ ผมพิมพ์ผิด พิมพ์ผิดโทษที เมื่อกี้พิมพ์ผิดนะ พิมพ์ผิด โอเค เป็น Angular Fire Authent ตัวนี้แทนนะครับ สะกดอย่างนี้เลยนะครับ โอเค นะครับ Authent ก็คือไม่ถูกเรียกใช้ครับ ต่อมาเราจะมาทำ router ครับ router คือการบอกอทิศทางที่มันจะไปนะครับ ก็คือเส้นทางหลังจากที่แบบสมมุติเราเราสมัครเราล็อกอินอะไรเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปที่ไหน มันใช้ route ในการกำหนดนะครับ router นะครับ router นะครับ router router นะฮะตัวนี้นะครับออกเสียงไงไม่รู้ไม่แน่ใจ constructor มาแล้วตอนนี้นะครับ form นะครับขออนุญาตเคาะ enter หนึ่งทีพัวแล้วก็เคาะ enter นี้หนึ่งทีพัวนะครับ มี form builder เราจะเพิ่ม comma อ่า private ตัวแปรเพิ่มอ่าตัวแปรชื่อ Angular Fire Authent ตัวทีอ่ะตามนี้แล้วกัน เป็น Angular Fire Authent นี่ ก็คือเอาตัวข้างบนนี่แหละครับตัวนี้ข้างบนแต่เรามาใส่ตัวแปรที่ชื่อเดียวกันแต่ A ตัวแรกตัวหน้าเป็นตัวเล็กนะครับ เก็บไว้นะครับ แล้วก็ inject นะครับ inject นี่ก็คือไม่ใช่ดิเป็น inject ก็คือใช้ private ตัว router นะครับ เป็น router ไม่ใช่ หมดแค่นี้อ่าสามตัวนะ เพิ่มมา สอง ตัวจาก form builder เพิ่มมาอีก สอง ตัวคือตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ on init ที่เราย้ายกันมาข้างล่างตอนแรกเนี่ย มีอีเมลมีตัวนี้เสร็จแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม submit เนี่ยเราจะเพิ่มเป็น asynchronous async asynchronous ครับ เราจะเปลี่ยนค่าเป็น asynchronous submit ครับ ก็คือมันจะ submit แบบ asynchronous เราจะเก็บตัว console log ไว้เนาะตอนนี้เรากด submit เก็บไว้ก่อนไม่เป็นไรนะครับผม if นะ if this dot นะครับ login form dot valid เมื่อไหร่ที่มันมีค่านี้ valid นะครับ อืม ตัวแปร constant email นะครับ จะเท่ากับ this dot login form อุ้ย โทษ login form dot นะครับ values อุ้ย โทษ values dot email เอาค่า login form email มาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ email นะครับ ประกาศตัวแปรชื่อ email แล้วเอาค่า login form value dot email มาเก็บไว้นะครับผม เช่นเดียวกันครับผม password ก็คงจะทำคล้ายๆกันเนี่ย copy ปุ๊บมาเอามาวางนะครับ หรือกดตรงนี้แล้วกด Ctrl C Ctrl V นะครับ เปลี่ยนอีเมลเป็น password เดี๋ยวมันคลิก copy ปั๊บนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เป็น password นะครับ เก็บค่า password เราจะมาเขียนคำสั่ง try นะครับ try try เสร็จมันจะมีการเก็บ catch ต่อนะครับ try นะครับ แล้วก็มีการ catch error วงเล็บ error นะครับอืมทำไมมัน auto อย่างเงี้ย try catch เอ้า โอเค มัน auto complete นะครับ try catch error นะครับ error แล้วจะเจออะไร error ก็เนี่ยเป็นอย่างนี้แทนนะครับ ตัวนี้ อันนี้มันเกิดมาลบทิ้งไป โอเค นะครับ try ก็คือจับ handle นะครับ handle อะไรบ้างนะครับ ก็ constant นะครับ constant นะครับ constant ตัว result ครับผม result คือค่าที่จะไปรับมาจากอะไรครับผม ค่าที่เราจะรับมา เราจะไปรับมาจาก Firebase await this dot นะครับ dot นะครับ angular fire authent ที่เราไปรับค่าจากข้างบน นี่ตัวนี้นะครับ angular fire authent auth นะครับ ยาวเหลือเกินเนาะ dot sign in with email and password นะครับ มันมีฟังก์ชันให้มันอยู่แล้วนะครับ เราใช้ฟังก์ชันของมันอยู่แล้ว รับค่า email กับ password นะครับ password นะครับ รับค่า email and password นะครับ รับค่าเสร็จ console log อ่านค่าเล่นๆนะครับ console log เอาอะไรมาโชว์ดี เรานึกอะไรไม่ออกเนาะ console log ก็อ่ะ user อ่าท่านไม่ครับพูดดิ user logged in user ได้ทำการเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตามด้วยค่านี้แล้วกัน ลองดึงค่ามาโชว์หน่อยกัน result dot user อืม เอาค่า user มาโชว์ อุ้ยโทษทำไมมันลั่นบ่อยอย่างไร result result dot user นะครับ เอาค่า user มา catch ครับผม เมื่อมันเกิด error สิ่งที่ต้องทำคืออะไรก็ console log นะครับ อืมอืม มัน auto นะ น่าเบื่อเนาะ เอาอะไร อ่า error logged in ไม่รู้มันคือ error เอา error มาโชว์แล้วกัน เอา error มาโชว์เลยนะครับ handle error เอา error มาโชว์เลยนะครับผมตัวนี้นะฮะ เมื่อค่าเสร็จปุ๊บตรงนี้เราก็จะครบแล้วนะครับ ผมขออนุญาตย่อตรงนี้ลงนะครับอุ้ยโทษ ตอนนี้เราดูหน้าจอครับหนึ่งเราเพิ่มสิ่งนี้ขึ้นมาครับ router เราเพิ่ม Firebase Authent นะครับ เราทำการประกาศตัว Angular Fire แล้วเราเพิ่ม router ขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่คือการ handle ครับ เปลี่ยนเป็น asynchronous แล้วก็รับค่าฟอร์มทั้งหมดมากรอกนะครับ ตัวนี้มารับค่ากรอกในตำแหน่งนี้เลยนะครับผม on init ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ on init ไม่ยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ ประเด็นคือผมตั้ง private ตัวนี้ยังไม่ถูกใช้นะ เดี๋ยวเราจะมาใช้กันตอนท้ายนะครับ ทีนี้เราจะมาใช้ยังไงบ้าง เราไปที่ login form component เนาะ ตรงนี้เราแก้ไขตรงนี้ไปแล้ว เราจะลองมาทดสอบอะไรบางอย่างดูนิดนึงนะครับผม ดูนิดนึง ผมจะลองรัน Serve enter รันได้ไหมเรามาดูกัน รันได้ปกตินะครับ สามารถรันได้ปกติ แล้วก็ถ้ากดส่งข้อมูลมันก็จะส่งข้อมูลไปปกติเลย ก็ถ้าสังเกตนะฮะกลับมาที่ตัว app module นะครับ ตัวนี้ app module ตัวนี้นะฮะ เราจะเพิ่ม library เข้าไปใหม่ import ใช่ไหมอ่าตัวหนึ่งชื่อ Angular Fire Module ตัวนี้นะครับ มันก็จะไปดึงจาก Compat ที่มาจากตัว Fire นะครับ Angular Fire Module นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว import เจ้าเอ่อ environment นะครับ เพราะว่าเราจะไปเอาไฟล์ environment ตัวนี้มาที่เราใส่มาเยอะ environment ตัวเล็กนะครับ จากตัว source environment environment นะครับ ก็จะไปดึงมาจากตัวนี้ เสร็จแล้วเราจะมาที่ตัว import เนาะเราจะมาเพิ่มหลังตัวใน bucket เนี่ยนะมีตัวแรกคือ Angular Fire Modules นะครับ environment นะ dot Firebase จบเรียบร้อย เพิ่ม import ตัวนี้เข้ามาจากตัว environment แล้วก็ตัว Angular Fire Module ครับ กด save หนึ่งที แล้วก็ระหว่างนี้ กลับมาที่ตัว Firebase บนคอนโซลเนาะเรามาที่ Authentication แล้วเราก็เช็คอีกรอบหนึ่งนะ เปิดตัว enable นี้หรือยังแล้วก็ไป user เนี่ย เราจะ add user เข้าไปใหม่ ใส่เข้าไป อีเมลที่เราจะเข้า login อ้าวไม่เข้าอ่ะ password มั่วๆไปก่อนนะ ใส่ password มั่วๆไปก่อน ก็จะเป็น password ตัวนี้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรากลับไปที่ตัว login form component เนี่ย มันจะ return ว่าเออมีการ login แล้วก็ return result user รับค่า email password มานะครับ ทดสอบดูหน่อยนะครับ ตัว Ionic App เราก็จะเอาเมลนี้นะครับ แล้วก็เวลากดดูคอนโซลเป็นหลักนะครับ กดที่แท็บคอนโซลเป็นหลัก กด sign in ปุ๊บเข้าแล้วเนี่ย login แล้วเรียบร้อยนะครับ login เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือค่าที่ user login เนี่ยกดดูได้นะครับว่าเป็นใครบ้าง ค่าที่มันส่งมาจากตัว Firebase เป็นหลักเลยนะครับเนี่ยนี่คือค่าที่รับมาทั้งหมดเนี่ย access token มีหมดเลยนะครับ ก็จะได้การเข้าระบบเบื้องต้นแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ตอนเปลี่ยนหน้า route path นะครับ เราจะมาเขียนในบทเรียนต่อไปคือพอมันเสร็จแล้วให้เราเปลี่ยน route ไปหน้าใหม่นั่นเองนะครับตัวนี้